สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สนามหลวงสองนะคะ ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปเดินชมนะคะ ตลาดบอนสีนะคะ ที่ตลาดสนามหลวงสองเนาะ ไปดูกันค่ะว่าตอนนี้ ราคาของบอนสีเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคน ไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ รัชมงคล โอ้ตัวนี้สวยค่ะ รัชมงคล สองพันสองร้อย สวยมากเลย เดี๋ยวเข้าไปดู นางไหม นางไหมต้นนี้ พันห้าค่ะทุกคน สวยนะคะ ที่สนามหลวงสองนะคะตรงนี้ อุ้ยต้น อันนี้เขาเรียกต้นงวงช้างใช่ไหม สวยอ่ะ ดูร้านนี้นะคะ กวนอู เจ็ดร้อยห้าสิบ
ต้นนี้ไม่สวยแล้วว่ะ
นางไหมหกร้อย ต้นนี้ ต้นนี้เรียกอะไรนะคะ
สตอค่ะ
อ่าสตรอเบอรี่สตาร์
สตรอเบอรี่สตาร์ ใช่
อุ้ยสวยเนาะ
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ ต้นนี้สี่ร้อยแปดสิบ ต้นนี้สี่ร้อยห้าสิบนะคะ
ให้ได้สี่ร้อยห้าสิบเท่ากัน
อ่า สี่ร้อยห้าสิบเท่ากัน
แวะดูก่อนจ้า
ต้นด้านในก็สี่ร้อยห้าสิบ เป็นสตรอเบอรี่สตาร์เหมือนกันใช่ไหมคะ ตัวนี้
ใช่ค่ะ แต่อันนี้จะมีอยู่สองต้น
โอ้ยมีสองกอเป็นกอ
นี่
เป็น
ใช่ มีสองพัน จะมีอยู่
อ๋อ
หนึ่ง สอง สามค่ะ นี่ไงเขาจะมีหลายอย่าง
อืม เยอะอ่ะ อันนี้มีหน่อออกมาเยอะ
ใช่อันนี้คือกอเลย อันนี้แยกได้เลย มีสามต้นในกระถางเดียว
ต้นนี้สี่ร้อยห้าสิบ
ใช่ อันนี้เป็นลูกไม้ของม่วงมงคลนะคะ
อ๋อ ม่วงมงคล ลูกไม้นะคะ ดูร้านพี่เขาน่ารักน่ารักหลายต้นเลยนะเนี่ย จะชอบต้นนี้มากเลยอ่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบกวนอู นี่นะคะ ใบก็ประมาณนี้นะคะ มีอยู่สามใบ
ใบใหญ่ค่ะ
ใบใหญ่แล้ว กวนอู เจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ
ใช่
มีอะไรบ้างคะ
ด้านในก็จะมีกุมภกัน กุมภกันก็คือต้นนี้
ต้นนี้ใช่ไหม
ที่น้องเขามีหู กุมภกันคือสังเกตให้ใต้ใบเขาจะมีหู
ค่ะ
อ่า
อ๋อ ตรงนี้นี่เอง
อ่า เนี่ยค่ะ
ตรงนี้ที่เรียกหู
นี่ ใช่ นี่คือหูเขา อันนี้คือใบที่
กลุ่มกลุ่มพักกันใช่ไหมคะอ๋อ
กุมภกันใช่อันนี้ก็คือหูเขาที่จะเริ่มออก
ค่ะ ต้นนี้สองพันห้านะคะทุกคน
ใช่
สองพันห้า
ใบเขาจะสวยแล้ว
พิกัดอยู่ที่สนามหลวงสองนะคะ โซน เอ ร้าน ร้านพี่อะไรนะคะ
พี่กุ้งค่ะ
พี่กุ้งเนาะ
จ้า
กุมภากันสวยมาก ต้นนี้ก็จะเป็นโอ้ใบใบกำลังสวยเลย
ต้นนี้จะเป็นธิดาแม่กลองค่ะ อันนี้คือจะเป็นด่างใช
ธิดาแม่กองเริ่มเริ่มมีแต้มแดงแดง
่ ใช่ค่ะ อันนี้คือใบด่าง
เขาเขาจะแดงมากกว่านี้ไหมคะจะมีแดงเยอะกว่านี้ไหม
แดงมากกว่านี้ค่ะ แดงมากกว่านี้
อืม นี่นะคะ ธิดาแม่กอง ต้นนี้ก็เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็โอเคนะคะ
เขามีลูกพร้อมแล้ว
ราคา ร้านพี่กุ้งนะคะโซน เอ เนาะสนามหลวงสอง
แวะดูก่อนได้ค่ะ
โอเคนะคะถ้าใครตามหาธิดาแม่กองก็มาที่นี่ได้นะคะมี ร้านหนึ่ง อันนี้เจ้าคุณเบญจนึก อันนี้ต้นเท่าไหร่คะพี่
ต้นนี้ให้พันหนึ่งค่ะ
ต้นนี้หนึ่งพันบาทนะคะเจ้าคุณเบญจนึกนะคะ มาดู หยกนำโชคค่ะทุกคน หยกนำโชคหนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะ อืมสวยๆเลยหยกนำโชค ลูกไม้นะคะต้นนี้จะเป็นลูกไม้นะคะสองร้อยบาท นี่เลยค่ะ ต้นนี้นะคะเทพอัปสรา เทพอัปสราต้นนี้ห้าพันบาทนะคะ นี่ ใบเขาก็นี่นะคะเริ่มกัดสี ต้นนี้ เพชร ทักษิณนะคะ ต้นนี้ราคาเท่าไหร่นะคะพี่
สองพันห้าค่ะ
ต้นนี้สองพันห้าค่ะทุกคน ชื่อของเขาคือเพชรทักษิณใช่ไหมคะ
ใช่
นี่ค่ะ เพชรทักษิณค่ะทุกคน สวยมาก เมื่อกี้เรามาช้าไปหน่อยไม่ทันต้น
หมดแล้วค่ะ ของของเหลือแค่นี้หมดแล้ว
นี่ค่ะเพชรทักษิณนะคะ นิยมไทยนะคะต้นนี้สี่ร้อยนะคะทุกคน นิยมไทย ทางนี้บ้างนะคะ เอกราช ต้นนี้แปดร้อยค่ะ เอกราชนะคะ ต้นนี้ก็สวยค่ะ ราชพฤกษ์นะคะหกร้อย นี่เลยนะคะ ต้นนี้ไก่เศรษฐีนะคะ ไก่เศรษฐีต้นนี้สามพันบาทนะคะทุกคน อืม ที่สนามหลวงสองนะคะ ก็มาดูกันได้เลย ดูออมเงินแคระ ออมเงินแคระ ต้นละยี่สิบบาทค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็พาทุกคนได้มาอัปเดตราคานะคะ
สวยมาก
ที่ตลาดสนามหลวงสองนะคะ จุใจกันไปเลยนะคะวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ